ผมขวางก้องธรณีมวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ1 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับ
ก็มีนักมวยในค่ายครับตัวใหญ่
ก็คือช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ จะเข้า10 เอ้ย18จะเข้า19ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
170
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
63 64ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
<laughs> มวย ฝีมือก็ได้เขาก็ได้ครับ
แต่เข่ามันจะใช้ยากหน่อยเนาะเขาจะห้ามเร็วก็เลยเอาฝีมือมาแทน แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับ
เพชรวันแมนครับ
เพชรวันแมนเคยเจอเนี่ย
ไม่
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
สาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรครับตอนนี้
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ไปเรื่อยไปครับ
ค่อยๆไปเนาะ เอาเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
แล้วไฟต์สุดท้ายนี่ที่เราต่อยไว้เราผลเป็นไง
ต่อยอยู่สายไหมครับ
อืม
กรุงเทพครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะสกัดเพชรครับ
อ๋ออ่ะงั้นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่ครับวันนี้
ครับผมขอบคุณมากครับน้องชาย